สวัสดีครับ พอดีเมื่อคืนนะผมเปิดแอร์เนี่ยแล้ว รู้สึกว่าแอร์จะมีเสียงนะ ตอนนี้เป็นกลางวันนะ เห็นไหมมันจะมีเสียงอืด ผมก็เลยสันนิษฐานว่า อาจจะเกิดจากคอยล์เย็นเนี่ย คือคอยคอยแอร์ข้างในนะฮะมันจะมีเหมือนกับเป็นคีบๆเนี่ย แล้วนี่ผมไม่ไม่ได้ล้างประมาณสองปีนิดๆแล้วนะฮะ อาจจะทำให้ คีบเนี่ยคีบระบายความร้อนเนี่ยมันมันมีฝุ่นตันนะ ทำให้เวลาพัดลมมันดูดลมเข้ามามันอาจจะมีเสียงนะ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะ ฉะนั้นผมก็จะแก้ไขอาการโดยการเดี๋ยว ผมจะถอดหน้ากากนะ แล้วก็ ทำการล้างนะ ฉีดน้ำล้างนะฮะ แล้วก็เป่าให้แห้งนะฮะ ดูว่ามันจะหายไหม ถ้าไม่หายก็ต้องไล่อาการต่อไปนะ แต่ผมไปฟังเสียงคอยล์ร้อนแล้วมันไม่มีเสียงนะ มีมีเสียงเฉพาะคอยล์เย็นนะ อ่ะเดี๋ยวมาทำการถอดล้างกันก่อน ดูว่าจะหายหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ถอดหน้ากาก แอร์มาแล้วนะ เดี๋ยวจะทำการใช้น้ำฉีดนะฮะ คือถ้าคนมีเครื่องปั๊ม มีเกจนะฮะ แล้วมีน้ำยาแอร์อะไรเงี้ย เราก็จะทำ full option นะ โดยการปั๊มน้ำยา ปั๊มดาวนะ ปั๊มน้ำยา มาเก็บในคอมเพรสเซอร์นะฮะ แต่นี้จังหวะผมไม่มี ไม่มีเกจนะฮะ แล้วก็ไม่มีน้ำยาแอร์ก็ ก็ถอดแล้วก็น้ำฉีดก็พอแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคน มีเกจมี ปั๊ม vacuum เนี่ย ปั๊มสุญญากาศก็ ก็สามารถทำ full ได้ ก็คือสามารถถอดตัวนี้แล้วก็ ยกออกมาเลยนะ มาล้างมันจะ work กว่า แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวน้ำฉีด นะครับ เดี๋ยวคุมก่อน หลังจากล้างคอยล์เย็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็มาเปิด test ดู รู้สึกเสียงมันหายไปแล้วนะฮะ แสดงว่ามันมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าไม่ได้ล้างมาประมาณสองปีกว่า เพราะว่า เวลาล้างครั้งหนึ่งก็โอ้โหใช้ได้อะนะ ต้องปีนต้องน้ำฉีดแบบ ถ้าเกิดว่าเจอช่างแอร์ที่เชื่อใจได้ก็จ้างเขาล้างก็ดีนะ ก็ไม่น่าเกินแปดร้อยนะ อันนี้คอยล์เย็นเรียบร้อยปัญหาก็ เรื่องเสียงก็ โอเคครับ ไม่มีปัญหาแล้ว แอร์ก็รู้สึกว่าสะอาดแล้วก็เย็นเย็นฉ่ำนะ อันนี้ หลังจากล้างเนี่ยผมคิดว่า น่าจะประหยัดค่าไฟมากขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างคอยล์ร้อนต่อเลยนะวันนี้ไม่ไหวแล้ว มันเริ่มดึกแล้วนะฮะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าคอยล์เย็น แอร์บ้านท่านใดมีเสียง เสียงดังวีดหรืออะไรนะ แต่ถ้ายังเย็นอยู่นะ ก็ลองล้างแอร์ดู น่าจะน่าจะดีขึ้นนะฮะ ที่สำคัญได้อากาศที่ดีขึ้น ประหยัด ค่าไฟขึ้น แอร์เย็นขึ้นนะ แล้วก็เสียงดังก็น่าจะ หายไปนะ โอเคครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับผม สวัสดีครับ